บ้านพี่พึ่งน้อยหน่าเยอะๆเนาะ น่ากินอ่ะมันมีอยู่ลูกหนึ่งที่เขาสุกค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้คือเห็นไม่ต้องเนาะ โปรไฟล์ ตอนนี้ก็เหมือนจะมืดมาแล้วนะตานู มืดมาแล้ว ลงก่อนนี้ไอ้ลงอันนี้ฝนก่อนเนาะ เราก็ไม่เห็นเม้นด้วยไง ไม่เห็นเม้นแต่ว่าโปรไฟล์เพื่อนท่านอื่นขึ้นก็เห็นหมดนะ แต่ไม่เห็นพี่เขาคนเดียวน้องลิ้นจีหวานขอบคุณพี่สอน เพจสุทธิสอนขอบคุณแม่ต้องแล้วก็ขอบคุณ แม่แสงนะคะเนาะแม่แสงมณีที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณมากๆเลย แต่ก็คอยไปดูตัวไหนที่ตา ที่ว่าเขาเรียกว่าตามอันนี้มากๆก็เก็บได้เนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะ เก็บ ทุกปีไม่เป็นนะพี่พึ่งทุกปีไม่เป็นที่ว่าข้าวใบแดงใบนั่นเนาะ เพี้ยลงนะพี่เพี้ยลงนะ ทุกปี เสียงฝนดัง ก็เลย ต้องย้ายที่นะคะเพื่อนๆย้ายที่ไปย้ายที่มา ตาโนสวัสดีค่ะแต่ก็คอยไปดูตัวไหนที่ตา ที่ว่าเขาเรียกว่าตามอันนี้มากๆ ก็เก็บได้เนาะค่ะเนาะนั่นแหละค่ะ เก็บ ฝนตกไม่รู้จะไปนั่งตรงไหนเนาะเพราะว่ามันดังมากเลยเนาะ ก็คอยปิดไมค์ก็เกรงใจเพื่อนๆเนาะหนูก็ มันได้เปิดบ้าน วันนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจวันนี้เนาะ ขอบคุณพี่พึ่งบ้านนา ขอบคุณตานุมักม่วน ขอบคุณ กลับหรือยัง กลับจากนาหรือยังเนาะ แต่ปีนี้นะข้าวแบบ ยังไม่ไปไหนเลยข้าวใบแดงหมดแล้ว ก็เลยคุยกัน เอ้าทำไมข้าวมันเป็นแบบนี้ มันใบแดงๆมันจะได้กินข้าวไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ พี่สอนเนาะ พี่สอนก็ แดดแล้ววันนี้เนาะ แดดจ้าเลย ถ้าแดดอย่างนี้ก็ร้อน น่าจะนั่งครึ่งชั่วโมงก็พอเนาะตานูเนาะ เอาแค่18นาที เอ้ย เอาแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะเนาะ อีก12นาทีนะคะยายไม้ก็จะลงแล้วเนาะ ฝนตก ไม่รู้จะไปนั่งตรงไหนเนาะ เพราะว่ามันดังมากเลยเนาะ ก็คอยปิดไมค์ก็เกรงใจเพื่อนๆเนาะ หนูก็ มันได้เปิดบ้าน มันเป็นแดงๆคุยกันนะ ข้าวใบข้าวมันทำไมเป็นเหลืองๆแดงๆทุกปีไม่เป็นแบบนี้เนาะ คือ เย็นเนาะค่ะนะ แต่ก็ร้อนอบอ้าวค่ะ เพราะว่าแดดเนาะ แดดวันนี้เนาะ นี่แดด ขอบคุณนะคะ น้องลิ้นจีหวานขอบคุณพี่สอนเพจสุทธิสอนขอบคุณแม่ต้องแล้วก็ขอบคุณ แม่แสงนะคะเนาะแม่แสงมณีมันเป็นแดงๆคุยกันนะ ข้าวใบข้าวมันทำไมเป็นเหลืองๆแดงๆทุกปีไม่เป็นแบบนี้เนาะ คือ นาก็ติดกันมันน่าจะไปแบบไปทั่ว พูดถึงเพี้ยเนาะ นั่นแหละ หนูว่าน่าจะไปทั่ว4 นาทีค่ะ4 นาทีก็พอแล้วนะคะเนาะ คุณเด้อ เวลาแดดไม่แดดร้อนเวลา ตะกี้ก็มืดเพราะว่ามีเมฆ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็แจ้งแต่ว่า หนูก็เปิดบ้านก็ฝนก็ตกพี่สอนตกหนูก็วิ่งขึ้นวิ่งลงเนาะ วิ่งขึ้นบนบ้านวิ่งลงมัน มดเยอะไหมบ้าน น้องลิ้นจีหวานขอบคุณพี่สอนเพจสุทธิสอนขอบคุณแม่ต้องแล้วก็ขอบคุณ แม่แสงนะคะเนาะแม่แสงมณี5 นาทีแล้ว เพื่อนๆเข้ามาทักทายกันแล้วเนาะเพราะว่ายายไม้ไม่เห็นเม้นเนาะค่ะวันนี้เนาะ น่าจะไม่เห็นเม้นนะคะเนาะ ปกติ2 วันที่ผ่านมาคือฝนตกตอนบ่ายทุกวันเลยเนาะ ฝนตกก็ วิ่งขึ้นอันนี้คือเขา หลุดจากขั้วหลุดจากขั้วเขาก็จะเน่า นั่นแหละเพราะว่านั่นแหละไม่เป็นไรเพราะว่าเมื่อเช้าก็ขึ้นไป2 รอบแล้วเมื่อเช้า ที่ตะโนเขาไปหานั่นแหละ ข้าวเขาไม่พอน้ำใช่ไหมข้าวไม่พอน้ำแล้วคราวนี้มันจะรีบเนาะเม็ดรีบแล้วคราวนี้นะคะ ยายไม้อาจจะนั่งไม่เต็มชั่วโมงนะคะเนาะเดี๋ยวก็จะลงแล้วเนาะ เอาสัก30 นาทีก็พอนะคะเนาะ ยายไม้จะนั่งอีก15 นาทีก็พอนะคะ จะปิดบ้านแล้วนะคะเนาะ มืดมาแล้วช่างเอเอ้ยตาโนมืดขอบคุณเข้ามาส่งกำลังใจขอบคุณนะคะ ฟ้ามืดมาแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ มองไม่เห็นเพื่อนอีกแล้ว มองไม่เห็นเม้นขออภัยเด้อพาเพื่อนย้ายขึ้นย้ายลงเนาะ